สวัสดีครับผมไวพจน์ ชาแนล กรีดยางสวนวังซ้งครับ มีดแรกหลังเก็บขาย โอ้โหจวดขนาดนี้ครับ ต่ำ จวดจวดพี่น้องจวด ไหลคักเลย เก็บขายหลายมือพี่น้อง เก็บขายหลายวันแล้ว หมดมากรีดใส่ กรีดใส่แล้วก็โอเคเลยพี่น้อง ไหลตวดเลย บ่ได้กรีดหลายมือ ออกดีครับ อืม เฮ็ดงานยังไม่เสร็จเลย แหวนเลย เร็วมาก ตอกลิ้นน้องบ่ทัน ไหลเร็ว เม็ดใหญ่อยู่เลยพี่น้อง ตั้งบ่ได้แล้วพี่น้อง อืมรอถ่ายไว้เลย ไล่กดมีดเลยพี่น้อง ตามหลังมีดตวดๆเลย อืม ไหลมาท่านใจไหลดุดเลย อืม บ่ทันใจ หล่นออกมาตัวที่ อืม เร็วได้ใจเลยพี่น้อง ต้นน้อยๆก็ไม่เบาเลยพี่น้องไหล ตบตบหน่อยไม่ไง เห็นป่ะ เรียนไรเลยพี่น้องโอ้ โหตุ่มเลย เออ เม็ดไง บิ๊กบิ๊ก หน้าหนาวมันก็ ยังได้การอยู่พี่น้อง อีกจังหน่อยหนาวอ่อนนี่ละ สิบ่ปานใด ตอนนี้ยางกำลังออกพี่น้องพอดีออก บรรยากาศกัน พอดี บ่หนาวรุนแรง ก็บ่ร้อน ถือว่าโอเคเลยพี่น้องมื้อนี้นะ การไหลของยางพี่น้องไหลต่อเนื่อง ไหลออกจากกกมัน เป็นจะได้น้ำยางนะพี่น้องมื้อนี้ อากาศก็ดี ไม่ได้กรีดนานพร้อม ไม่ได้กรีดหลายวัน อืมแสงเข้าพี่น้อง ต้นนี้ โอ้ต้นนี้ก็ได้ นี่แสงเข่าพี่น้อง ไหลออกจากต้นพี่น้อง วุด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 เลย บรรยากาศกำลังพอดี พอดีเลย เป็นแต่ได้อยู่ดอกพี่น้องมันเนี่ย กินไรก็ได้ ครึ่งโปะคุณลำผมว่าครึ่งถ้วยเนี่ยน่าจะได้ บรรยากาศแบบนี้ เร็วอยู่พี่น้องเม็ดใหญ่พร้อมได้ตัวนี้ เอาพี่น้อง กรีดยางสวนวังซ้งกับประมาณนี้ครับผม ซับสไครต์กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยครับเด้อขอบคุณครับสวัสดีครับผม